はい皆さんこんにちは私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso ทู New Genesis ครับและในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงแคมเปญตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า กันนะครับ ก็เป็นแคมเปญที่ต้อนรับการมาของตัว quest Alter Realm แห่งใหม่ แล้วก็มีการนำตัว Big Bang Scratch แบบเวอร์ชันสีทองเนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งกันแล้วนะครับอ่ะมันก็คือจะเป็นตัวตู้กาชา Big Bang Scratch Gold นั่นเองนะครับ คือแต่เดิมเนี่ยมันจะแบบเป็นเวอร์ชัน Silver แบบสีเงินที่มันจะอยู่ถาวรกันอยู่แล้ว แต่ว่าเนี่ยเป็นแบบเวอร์ชันสีทองที่ของรางวัลจะดีกว่า แล้วก็จะมาแค่ในช่วงระยะเวลาแคมเปญแคมเปญหนึ่งเท่านั้นนะครับนานๆทีมันจะวนกลับมากันนะ ซึ่งในตัวตู้กาชาแบบเวอร์ชันสีทองในครั้งนี้เนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมก็คือจะมีตัวไฮไลท์ก็คือเป็น Gamma Reactor Gamma Reactor นะครับก็คือสามารถขายเป็นเงินได้ในราคา หนึ่ง ล้าน N เมเซนต้ากันเลยนะ แล้วก็ถ้าใครโชคดีเนี่ยก็ได้แบบ สอง ก้อนบ้างไม่ก็ สิบ ก้อนแบบ สิบ ล้าน N เมเซนต้ากันไปเลยแล้วนะ แล้วก็จะมีทั้งแต้ม Star Gem แบบ ร้อย กับ สองร้อย เอส จี มีบัตรในการย้ายตัว Augment เอ่ย N Master Q ตัว Protect Augment ตัว Special Select Ticket แล้วก็มี Augment แบบบวกเปอร์เซ็นต์เยอะๆกันอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งเนี่ยก็เป็นของรางวัลที่จะอยู่ในตัวตู้กาชา Big Bang Scratch แบบเวอร์ชันสีทองนะครับ แล้วการเปิดเนี่ยก็คือต้องมีการใช้งานบัตรกันด้วย บัตรหาจากไหนกันล่ะก็คือได้รับจากการที่ทำตัว Task หรือก็คืองานนั่นเองนะครับอ่ามาดูกันซิว่ามีงานอะไรกันบ้าง ก็เริ่มจากงานตัวแรกนะครับ ก็คือจะให้ทำการเล่นตัว main task หรือก็คือเป็นเนื้อเรื่องหลักนะครับ ให้ถึง chapter ที่ สาม ก็คือเป็น chapter ที่เปิดเขตหิมะนั่นเองนะครับ ก็สำหรับคนที่ผ่านเขตหิมะมาแล้วเนี่ย เวลาเข้าเกมมาปุ๊บ ก็จะผ่านงานทันที แล้วก็จะรับบัตรใบนี้มาเป็นของรางวัลนะครับ Big Bang Scratch Gold Ticket November ยี่สิบห้า นะครับอ่ะก็เป็นตัวบัตรที่เราสามารถใช้ในการเปิดตัวตู้สีทองเนี่ยของเดือนนี้เท่านั้น คือบอกก่อนว่าบัตรของ Big Bang Scratch แบบสีทองเนี่ยไม่สามารถดองข้ามอีเวนต์ได้ ก็คือต้องใช้เฉพาะตู้นั้นๆเท่านั้นนะครับ ก็ได้รับมาหนึ่งบัตรจากการที่ได้ผ่านงานตรงนี้อ่ะแล้วก็ถัดมา อ่ะถัดมานะครับก็คือจะให้ทำการเล่นตัว quest อันใหม่ Alter Realm นะครับ ก็คือจะเป็นรอยแยกมิติข้างหลังตรงนู้นกันเลยนะครับ ก็คือจะเป็นจุดที่จะมีการอะไรนะ เปิดตัว quest Alter Realm ของทางฝั่งของเขตหิมะกันแล้ว ซึ่งเราก็สามารถเข้าได้ที่ตรง Quest Counter นะครับอ่ามาที่ Quest Counter หัวข้อที่ สอง ที่เป็น Alter Realm แล้วก็ได้แบบเป็นโซนสำรวจนะครับ ซึ่งตอนนี้ได้มี quest อันใหม่เข้ามาแล้วก็คือเป็นทางฝั่งของเขตหิมะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมันเป็นฝั่งของเขตทะเลทรายใช่ไหมอันนี้ก็แบบเป็นเวอร์ชันฝั่งเขตหิมะกันบ้าง ซึ่งอันนี้นะครับจะให้ทำการเล่นตัว quest นี้กำจัด monster ตีบอสกันไปเรื่อยๆจนกระทั่งเจอกับบอสใหญ่ตอนจบนะครับ มันจะเป็นบอสแบบเวอร์ชันแบบระดับ high สองตัวที่มีการสุ่มกันมา ซึ่งเราจะตีตัวไหนก็ได้ ขอแค่เป็นบอสในตอนสุดท้ายตอนที่แบบเวลาหมดลงแล้วนะครับ แล้วก็เงื่อนไขก็จะเป็นตามนี้ อ่ะก็คือจะให้ทำการกำจัดตัวบอสที่เป็นเวอร์ชัน High นะครับให้ครบทั้งหมด ห้า ตัว สิบ ตัว ยี่สิบ ตัว สามสิบ สี่สิบ และ ห้าสิบ ตัวนะครับก็คือถ้าหากว่าสามารถกำจัดบอสตอนจบตามแต่ละช่วงเวลาได้เนี่ยใช้ครบทั้งหมด ห้าสิบ ตัว ก็เป็นการผ่านงานทั้งหมดตรงนี้กันไปนะครับซึ่งของรางวัลเนี่ยก็คือจะเป็นตัวบัตร Big Bang Scratch แบบเวอร์ชั่นสีเงิน แล้วก็สีทองเนี่ยในตอนกำจัดครบ ยี่สิบ และ ห้าสิบ ตัวนั่นเองนะครับก็คือสามารถค่อยๆทำการตีเก็บกันไปตามจำนวนกันไปได้เรื่อยๆ แล้วก็รับของรางวัลกันไปตามแต่ละช่วงกันไปนะครับซึ่งได้รับทั้งแบบสีเงินกับสีทองกันเลยนะอ่ะนี่จะเป็นงานเซตที่ให้เล่นตัว quest Alter Realm แล้วก็ถัดมานะครับจะเป็น Urgent Quest กันบ้าง ก็คือเป็น quest ฉุกเฉินที่มาตามแต่ละช่วงเวลานะครับคือใน patch ตอนนี้เนี่ยได้มีการเพิ่ม limit level ให้กับ Urgent Quest ของทางฝั่งของเคหิมะกันแล้วแบบเป็นเวอร์ชันเลเวลหนึ่งร้อยสิบ กันเลยแล้วนะ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะทำการผ่าน Urgent Quest นะครับ อันไหนก็ได้ให้ครบทั้งหมด ห้า ครั้ง สิบ ครั้ง และ สิบห้า ครั้งนะครับ ซึ่งได้บอกก่อนว่า Urgent Quest ตัวไหนก็ได้เลยนะ คือไม่ได้เจาะจงว่าต้องเป็น quest อันใหม่เท่านั้นสำหรับคนที่แบบว่าแล้วยังไม่ถึงเนี่ยก็คือสามารถลงเท่าที่ไหวกันไปได้ก่อนเลยนะครับ แล้วของรางวัลเนี่ยก็คือจะเป็นบัตรสีเงินเนี่ยหนึ่งใบ สองใบ และสีทองอีกหนึ่งใบในตอนผ่านครบ สิบห้า ครั้งนั่นเองนะครับอ่านี่ก็จะเป็นเซตงานที่เราจะรับตัวบัตร Big Bang Scratch ทั้งแบบเวอร์ชันสีเงินกับสีทองที่เราสามารถทำได้ตลอดทั้งอีเวนต์นี้ก็คือไปจนถึงวันที่ สาม ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า กันเลยนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเป็นตัวตู้นะครับ ไหนดูซิ อ่ะสำหรับตัวตู้นะครับ Big Bang Scratch Go November ยี่สิบห้า เนี่ย มันจะอยู่ต่อให้ หนึ่ง สัปดาห์ ก็คือเมื่อกี้จะเห็นว่าตัวงานเนี่ยจบในวันที่ สาม ใช่ไหมแต่ตัวตู้กาชาตู้นี้จะอยู่ต่อให้ หนึ่ง สัปดาห์สำหรับคนที่ยังไม่ได้มีการใช้งานแบบสีทองเนี่ยก็เลยใช้เรียบร้อยก่อนที่ตัวตู้มันจะหายไปกันด้วยกันละกันนะครับ แล้วก็จะบอกไปว่าตัวบัตรสีทองนั้นมันจะมีอายุจำกัดอยู่ด้วยก็คือ มันจะจำกัดว่าให้เราทำเราแบบสามารถใช้งานได้เนี่ยจนถึงแค่วันที่ สิบ เท่านั้น แล้วก็ไม่สามารถใช้งานข้ามตู้กันได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นส่วนของงานที่ได้รับบัตร Big Bang แล้วก็มันจะมีของแถมแบบเล็กๆน้อยๆเนี่ยมาอีก สอง งานกันด้วย ซึ่งเป็น สอง งานที่ให้เราไปใช้ตัวเงิน เอเมซตาเนี่ยที่ร้าน My Shop หรือก็คือ Personal Shop ที่เป็นตลาดที่เราทำการซื้อขายของกันอยู่ทุกวันนี้นะครับ ถ้าหากว่ามีการใช้ตัวเงินเนี่ยครบ หนึ่ง ล้านกับ สอง ล้าน ก็จะผ่านเงื่อนไขแล้วก็รับของรางวัลกันไปนะครับ อย่างเช่น ผ่านครบอะไรนะ ใช้เงินเข้าไป หนึ่ง ล้านเนี่ย ก็จะรับตัว Encolor Chain Pass กับบัตรสลอนฟรีพาสเนี่ยมาอย่างละ หนึ่ง ใบด้วยกันนะครับ ตอนใช้เงินครบ หนึ่ง ล้านนะ แล้วก็ถ้าหากว่าใช้ครบ สอง ล้านปุ๊บ ก็จะรับตัว camo ชิ้นนี้มานะครับ มันจะเป็น camo ของตัวอาวุธที่เป็นสมัย pso สอง กันเลยนะ แบบเวอร์ชันสี ซี วี กันด้วย แล้วก็สามารถใช้ได้กับทุกอาวุธกันด้วยนะครับ ก็ได้รับเป็นแบบของแถมแบบเล็กๆน้อยๆถ้าหากว่าใครที่มีการใช้เงินอ่าเนี่ยจับจ่ายใช้สอยครบ สอง ล้านเรียบร้อยกันแล้วนะครับอ่านี่จะเป็นตัวงานเซตแรกที่มาในตอนแรกนี้ ซึ่งแคมเปญเนี่ยมันจะยาวไป สี่ สัปดาห์ก็คือตลอดทั้งเดือนกันเลยใช่ไหมครับ แล้วก็เดี๋ยวในช่วงครึ่งหลังก็คือสัปดาห์ที่ สาม เป็นต้นไปนะครับ ก็คือวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนั้นจะมีตัว ตู้ Reward Box กันด้วยอ่ะก็คือจะเป็นตรงนี้นะครับมาที่ Task Quest แล้วก็ข้อที่สามที่เป็น Reward Box นะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่มีนะซึ่งเดี๋ยวในตอนครึ่งหลังเนี่ยมันจะมีการนำตัว Reward Box มาซึ่งเป็น Reward Box ที่ให้เราทำการเก็บงานรายวันรับตัวเหรียญกันมาเหมือนเดิมแล้วก็จะได้รับตัวบัตร Big Bang Scratch แบบเวอร์ชันสีทองเนี่ยเป็นของรางวัลอยู่ด้วยก็คือสามารถหาเพิ่มเติมได้ในช่วงสัปดาห์ที่สามเป็นต้นไปนะครับแล้วก็นอกจากนี้ยังมี boost กันด้วยอ่ะสำหรับใครที่แบบว่าเวลาเล่นไม่ได้เยอะมากแล้วก็อยากจะฟาร์มในจังหวะที่มี boost เนี่ยมันจะมี boost เพิ่มเติมให้นะครับในสัปดาห์ที่สองกับสี่ก็คือวันที่สิบสองกับวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนสองพันยี่สิบห้าจะมีการบวก rare drop เนี่ยให้กับ quest ใหม่ๆนะครับก็คือจะเป็นตัว quest Alter Realm แล้วก็จะมีตัว Urgent Quest ของทางฝั่งของเคฮิมะกันด้วยใช่ไหมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็น Relation Quest Relation Quest นะครับจะเป็นตัว quest ที่จะมาในช่วงครึ่งหลังซึ่งนี้ก็ได้รับ boost เพิ่มเติมกันด้วยซึ่ง buff ตรงนี้นะครับจะมีการบวก rare drop เนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และ preset ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับทุกคนกันเลยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มีการใช้งานพรีเมียมก็จะบวก rare drop เนี่ยเพิ่มเติมให้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะกลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับคนที่มีการใช้งานพรีเมียมนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว boost ที่จะมาในสัปดาห์ที่สองกับสี่ของเดือนนี้นะครับโอเคและนี่ก็เป็นรายละเอียดของแคมเปญของเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับก็คือเป็นการต้อนรับการมาของตัว quest Alter Realm แห่งใหม่ฝั่งของเกฮิมะแล้วก็ได้นำตัว Big Bang Scratch แบบสีทองเนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งกันด้วยนะครับก็เป็นแคมเปญตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงวันที่สามธันวาคม สองพันยี่สิบห้า แล้วก็ตัวตู้กาชาเนี่ยจะอยู่ต่อให้อีกหนึ่งสัปดาห์ก็เลยจะไปจบในวันที่สิบธันวาคมนั่นเองนะครับก็อย่าลืมใช้บัตรสีทองให้เรียบร้อยก่อนที่จะจบอีเวนต์กันด้วยไม่อย่างนั้นเนี่ยจะกลายเป็นแบบบัตรไร้ค่ากันไปเลยนะครับแล้วก็ในสัปดาห์ที่สามเป็นต้นไปก็จะมีการเปิดตัว Reward Box ที่ก็สามารถรับตัวงานเพิ่มเติมและแบบเพิ่มเติมกันได้แล้วก็ในสัปดาห์ที่สองกับสี่ของแคมเปญนี้จะมีการบวกระดับกันด้วยนะครับก็สำหรับคนที่แบบว่าเวลาเล่นน้อยอยากจะได้แบบช่วง boost ดีๆเนี่ยก็คือสามารถมาฟาร์มในสัปดาห์ที่สองกับสี่กันได้เลยนะครับอ่านี่ก็จะเป็นรายละเอียดของตัวกิจกรรมที่มาพูดถึงกันในคลิปนี้แล้วก็สำหรับตัว Alter Realm เนี่ยเดี๋ยวค่อยแยกไปอีกคลิปหนึ่งก็สามารถรอติดตามกันได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน